รัฐควีนส์แลนด์ของออสเตรเลียเตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยวภายในประเทศครับ ครอบครัวชาวออสเตรเลียที่อาศัยอยู่ต่างรัฐเข้าสวมกอดกันด้วยความดีใจที่สนามบินในบริสเบนหลังจากรัฐควีนส์แลนด์เปิดพรมแดนรับนักเดินทางจากต่างรัฐที่ฉีดวัคซีนแล้วโดยไม่จำเป็นต้องกักตัวแต่ต้องแสดงผลการตรวจโควิด สิบเก้า เป็นลบ การผ่อนคลายมาตรการครั้งนี้เกิดขึ้น ห้า เดือนหลังจากรัฐควีนส์แลนด์ประกาศปิดพรมแดนที่ติดกับรัฐนิวเซาท์เวลส์เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ก่อนที่จะห้ามการเดินทางจากรัฐวิกตอเรียในเวลาต่อมาเพื่อป้องกันการระบาดของไวรัสสายพันธุ์เดลต้า ทำเนียบประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ออกแถลงการระบุว่าซีริล รามาโฟซาประธานาธิบดีแอฟริกาใต้วัย หกสิบเก้า ปีติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ไม่มีอาการรุนแรงใดๆ โดยผู้นำแอฟริกาใต้ได้รับวัคซีนครบแล้วล่าสุดเขาเริ่มมีอาการไม่สบายต้องกักตัวและได้รับการดูดูแลจากหน่วยแพทย์ของกองทัพแห่งชาติแอฟริกาใต้ในเมืองเคปทาวน์ โดยได้ถ่ายโอนอำนาจให้รองประธานาธิบดีเดวิดมาบูซาเพื่อบริหารประเทศต่อไปในสัปดาห์นี้ จาอีโบโซนาโรประธานาธิบดีบราซิลขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำรวจความเสียหายในพื้นที่ซึ่งถูกน้ำท่วมพร้อมทั้งประกาศว่าจะให้ความช่วยเหลือด้านการเงินแก่ผู้ประสบภัย หลังจากรัฐบาลบราซิลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในกว่า ห้าสิบ เมืองในพื้นที่สองรัฐเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากเกิดน้ำท่วมหนักจากฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องจนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยสามคน ชาวกรุงเอเธนส์สวมชุดซานตาคลอสเข้าร่วมกิจกรรมวิ่งมาราธอนระยะทาง สอง กิโลเมตรที่ศูนย์กีฬาโอลิมปิกของกรีซ โดยงานนี้ใช้ชื่อว่าซานต้ารันนะครับจัดขึ้นเพื่อระดมทุนช่วยเหลือเยาวชนที่ป่วยหนัก โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมเสียค่าใช้จ่ายคนละประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ส่วนที่คอสวมีการจัดงานรันซานตาคลอสในรูปแบบคล้ายๆกันนะครับให้ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันวิ่งมาราธอนต้องสวมชุดซานตาคลอสเพื่อระดมเงินให้องค์กรการกุศลนำเงินไปช่วยเหลือครอบครัวที่เดือดร้อน โดยมีการจำหน่ายชุดซานตาคลอสเพื่อเข้าร่วมงานชุดละประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทสำหรับผู้ใหญ่ส่วนเด็กคิดเพียงครึ่งราคาเท่านั้นครับ